กราบสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม MCTV แล้วอยู่ใน Minecraft Pocket Edition วันนี้เราอยู่ใน
เบาๆหน่อยก็ได้พี่
เราจะเข้าไปเล่นในกัน Let's Play กันเลยนะครับเป็น part นี้ผมจะมาสอนสร้าง รถไฟไม่ใช่รางกันเลยครับ
เฮ้ยเบาๆหน่อยดิคนไม่มีสมาธิกินข้าว
ก็สำหรับ part นี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ มันก็รู้สึกน่าเบื่อกันหน่อย จากที่ไม่ค่อยได้ถ่ายกันมานานนานแสนนานแสนนาน ก็สำหรับพรุ่งนี้นะครับ ผมก็จะมีวางแผนการถ่ายไว้นะครับ จะลงภายในประมาณกี่โมง ตอนนี้ก็ 5:20 แล้วอ่ะ น่าจะประมาณทุ่มหนึ่งนะ ก็อย่ารอช้าเลยครับ ถ้าเราอยู่ในไมค์ ก็เข้ากันเลย มืดเช้ามืดเช้าคิด
อยู่คนเดียวเว้ย
ฟังเสียงเลยไม่น่าเข้าเลย อยู่ในนรกเหรอ ชัดเจนแล้วอยู่ในนรก แป๊บหนึ่งนะครับ
ไม่ได้ไปซ้อมลำ
ก็มาต่อกันเลยนะครับ จากเมื่อกี้ที่ผมไปเขี่ยคลองมา พอดีไปอยู่ในนรกด้วย ก็ระหว่าง
เมื่อกี้มึงไม่ได้อัดหรอ
จากที่เราหายไปนาน ก็ นี่ครับ ผมก็เลยสร้างไว้ก่อนเลย ก็ลืมด้วยดิ บางครั้งก็ถ่ายนะครับ แต่ไม่อยากลงอะ แบบว่ามันจะถ่าย part ที่6แต่ part ที่6แล้วก็ part ที่6ต่อ มันก็ถ่ายไม่ได้อะ ผมก็เลยเลือกเนี่ย ลบทิ้งไปเลย
แล้วไม่ใครไปเข้าแทนเองอะที่เองออกไปจากสนามอะ ไอ้แดง ไอ้แดง ที่เองเข้าไปในสนามอะ เอ้ยเองออกมาจากสนาม
ก็มาต่อกันเลยนะครับแหม จากเมื่อกี้พี่ชวนคุย แหม ก็เลยโอ้แหลก แหลกยังไงไม่รู้อ่ะเกลียดมากเลยฝนตก มันก็ reload map โอ้
ฝนตกบ้านเองดิ ฟ้ายังสว่างอยู่เลย
โอ้ย แหลกโคตร
Take me to your heart, take me to your soul, teach me โอ้ยอะไรต่อวะ Do love me like you do,
แหลกมากๆเลย
love me like you do.
ก็ texture pack ตัวนี้มันไม่ใช่ texture pack อ่ะ มันคือตัวเกมตรงๆเลยอ่ะ มันของ Minecraft 0.12 นะครับ เนี่ย ใส่ชุดเกราะดู ถอดดีวะ มันแหลกก็มันถอดยากจริง เห็นไหม ตัวผมก็จะมีแสงข้างนึง ใส่ชุดเกราะแล้วชุดเกราะมันระบายมาก
รู้แล้วทำไมแดงน้อยถึงอยู่เป็นเพื่อนกู เพราะสมมติว่าไปบ้านยายเองไม่ได้อยู่เป็นเพื่อนพี่นะ เองก็จะไม่ได้อัดใช่ไหม เขาหาว่าเองบ้าฮะ แต่บอ
ก็สำหรับตรงนี้ที่ผมอุดก็เพราะว่าการซอมบี้ เนี่ยครับ texture pack นี้กวนตีนมาก กระจกแม่งเคลื่อนไหวได้ เฮ้ยกระจกบานไข่วะ กูมาเอาอะไรวะ รอฝนหายตกก่อน
คนมันมีความสามารถก็อย่างนี้ละ
นอน ได้ไหม
มีแต่คนแย่งตัว
นอนได้ไหม นอนได้ไหม นอนได้ไหมชิเมื่อไรจะมืดอ่ะ สำหรับคำสั่ง part นี้เอ้ย ตัวเกมตัวนี้ก็ยังไม่ได้ครับยัง พิมพ์คำสั่ง เอี้ยอะไรไม่ได้เลย
แดง พี่ก็แปลกอย่างหนึ่งนะเว้ย
เกม G
ไอสิ่งที่คนอื่นเขาทำไม่ได้พี่เสือกทำได้
A M E เว้นวรรค M O D โหมด
สิ่งที่คนอื่นทำไม่ ได้พี่เสือกทำไม่ไอสิ่งที่คนอื่นทำได้
game mode ใช่ไหม แป๊บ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  game mode เขียนไงวะ
พี่เสือกทำได้
ไม่เป็นก็ไม่ต้องเขียน
แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นภาษาไทยอะ
ก็ game mode ก็ผมยังเขียนไม่เป็นเหมือนกัน วรรคศูนย์ เห็นไหม คำสั่งพิมพ์ไม่ได้ เกม
คนอื่นเขาทำจับจีบไอ้นี่กะหรี่ปั๊บไม่ได้มันพี่จับได้
NOT เว้ย
ยังคิดดูแล้วกัน
เห็นไหม มันแหลกจนขนาดนี้เลยเหรอ
ห้องพี่นะสิ่งที่เพื่อนพี่ทำไม่ได้ พี่เสือกทำได้ สิ่งที่เพื่อนพี่ทำได้
ไปนรกไหม
พี่เสือกทำไม่ได้
ทำอะไร ถาม ทำอะไรดี ส่วนชั้นนี้ก็ทำไมมันรกๆจัง ยังไม่ทำอะไรเลย
ยังไม่ทำเลย
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ยังไม่ทำ
ก็ว่างๆผมก็ขี้เกียจ โอ้โอ ตกสะดุ้ง อีดอก มึงมาเกิดอะไรตรงนี้ หรือว่ากูไม่ได้ปักไฟ โอเค
ทำหมดกล้องกูก่อน แดงน้อยอยู่เป็นเพื่อนพี่ก่อนนะ
โอเค ปักแป๊บ เดี๋ยว ตรงนั้นมีแร่ โอ้โห มีลาวากั้นเลย ลงไปไม่ได้ สำหรับตรงนี้ก็ปลอดภัยมากๆ ไม่มีปลากระโฮ มันเกิดไม่ได้นะ เอ้ย มึงเข้าไปทำอะไรในนั้น ฮะ มึงมาทำอะไรตรงนี้ เดี๋ยว ตรงนี้ยังไม่วางใจ ไฟไหมเพื่อน เดี๋ยวผมกลัวแล้ว ผมกลัวแล้ว อย่าเดินตัดหน้ากู ไอ้นี่มันพาไปไหน ขนาดผมเจาะเองนั่นเนี่ย ยังไม่รู้เลย พอดีหลังไมค์ก็ เนี่ย ไม่มีอะไรทำก็อย่างเงี้ย เอ้ย ปากกาโฮ คงไม่มีหรอกมั้งนะ มีเฟียแล้ว ตกกระจาย ก็ลาวาช่วย นี่แหละ อู้ เรียกไม่ถูกอะ เอ้ย ใช่ใช่ใช่ มันเรียก Nether Forest ใช่ป่าวะ ก็คอมเมนต์กันหน่อยนะครับ ไอ้แร่นี่มันเรียกยังไงอะ ผมเรียกถูก เรียกผิดก็คอมเมนต์กันหน่อยนะครับ ทางสิ้นสุด โอ้
ทำอะไรแบง มันเปิดเพลง Take me to your home Take me to your
ผมก็จะไม่ขุดนะครับ เสียวลาวามากๆเลยดิ นู่น โห อารามมาเลยนะ พี่ซอมบี้ รอกูด้วยดิพิก จะเดินเร็วดิพิก
Love
โอ้ พิก พิก เมื่อกี้กูเห็นมึงใส่ชุด ทองไม่ใช่เหรอพิก อ้าว เมื่อกี้กูเห็นมึงใส่สีม่วงเลย ไอ้พิก มึงกดตีนกูเหรอ โอเค ก็ที่ผมลงมาไม่มีอะไรทำหรอก ผมไม่ได้ตั้งใจจะทำอะไร ก็อุปกรณ์ที่มีก็เนี่ย ทำไอ้พวก อย่าบอกนะว่าค้าง ไม่ค้าง
Maybe Snow.
โอ้ เหนื่อย
Looking on the cloud
ก็เพิ่งกลับมานะครับ
tree,
ก็กินข้าวเสร็จไปมันกะเรีย
listen my heart heart so many people
สำหรับคลิปนี้จะสั้นหรือจะยาวก็ยังไม่รู้
around the world.
เอ้ย
Where do I find
เจ็บมากเลยออกจากตัวเนเธอร์แม่งกินเยอะ
like before? Take me to your heart, take me to your soul. Give me your hand, me for I'm all.
มัน แหลกอะไรวะ
Just show me what love is. Show me that thunder can me too.
เมื่อไรจะเหี้ย
They say love
ลายเนื้อ
forever. We only here today.
เก
Love is now or never.
ยแหลกอ่ะมันแหลกจริงๆนะครับ
Bring me far away. Tell me your heart, take me to your soul.
หรือว่าจะให้ผมพาทัวร์ ไม่ทัวร์ดีกว่า ฝนมันตกกันแหลกกันนะ
Give your hand and hold me. Show me what the love is.
หรือว่าจะให้ ผมทำอะไรก็ คอมเมนต์กันมาหน่อยนะครับ
Need another.
ผมก็ยังไม่รู้จะทำอะไรใน Let's Play นี้
Give
ก็สำหรับ
me to your heart.
นี่ครับผมมีโปรเจกต์ใหม่ครับแหม โปรเจกต์นี้ MCTV Game นะครับ ผมจะเชิญเพื่อนผมนะครับ ฉลองไอ้นี่ Minecraft 0.12 ตัวเต็มแล้วก็ Texture Pack อันนี้นะครับ สำหรับผมจะเล่นกัน
ฉลองมันมีโค้กด้วยปะวะ
กี่คนนะครับ 3 ครับ มี HBTV แล้วก็เอ้ยใช่ HBTV กับเจ๋งเกมนะครับแหม ก็สำหรับ จะลงวันไหนผมยังไม่รู้อ่ะก็ที่จริงจะนัดกันมาเล่นบนพรุ่งนี้ ก็ไอ้เจ๋งมัน ไม่ว่างอ่ะ ก็เลยไม่ค่อยจะได้มาลง ก็ไม่ได้มาลงกันเอง
But you
ถ้าพรุ่งนี้มันมาแล้วก็ผมก็จะ พยายามจะ
don't need too much talking.
ละความจำหน่อย อ่าฮะ
All I need is someone
งั้นถ้าใครอยากรู้นะ
who make me wanna sing.
ครับวิธีทำ รถไฟไม่ใช้รางทำอย่างไรเดี๋ยวผมตัด
Take me to your heart, take me to your soul.
คลิปไปเลยนะครับ ก็มาอยู่กันต่อเลยนะครับ ก็ตอนนี้ก็อยู่ในนี่ ฝนก็ตกตลอดเลยเกลียดมาก เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ เดี๋ยว ข้างนอกฝนมันตกเคลียร์ก่อน มันแบบที่มันรกมาก ผมทำเหี้ยอะไรไม่รู้เรื่องเลย แค่ว่าตัวเอง ก็ผมก็มีที่ลับอยู่ อย่าพัง เกลียดเอามาทำ
Me to your heart, take me to your soul.
ลืมไปมันแก้
Your love,
ดับ
you
เรื่องสำหรับ Texture Pack อันนี้นะครับ มันช่วยแก้กระตุกในนรกเอานะครับ
So
ก็มันก็ไม่ค่อยจะแหลกแล้วเดี๋ยวนี้
we only have today.
เดี๋ยวผมสร้างไว้ตั้ง2ที
Love is now or never. Bring me far away.
โอเค ที่น่าจะได้ นะ
Take me to your heart, take me to your soul. Take your hand and hold me. Show me what the love is. Be my guiding star.
Creeper ฟ้าผ่ามีไหม
Take
เพื่อน
me to your heart.
เดี๋ยวอยากเห็น creeper โดนฟ้าผ่า
แดงมีเน็ตไหมอะ แดง มีเน็ตบ่
โอ้ creeper มันเยอะแต่ว่าไม่
แดงพรุ่งนี้ไปโรงเรียน
ฟ้าผ่ามั้งเดี๋ยวดูตรงเนี้ยยืนให้ผ่าเลย ผ่าดีวะ มีอะไรที่เป็นสายล่อฟ้าได้บ้างวะ ว่าไง creeper แจ็คแพ็ค รู้สึก ไม่ได้ ไม่ได้กับไอ้สัตว์ฟ้าไม่ยอมผ่า อย่าเพิ่งนอกเรื่อง วิธีทำ เราต้องมี power rail แล้วก็หินบล็อกหนึ่ง แล้วก็ รางรถไฟธรรมดา แล้วก็รถไฟ วิธีทำมาอ่ะ เดี๋ยว ที่ เออ อ่ะฮะ เดี๋ยว พอเราติด power rail ตรง นี้ ตรงนี้ เจาะตรง เดี๋ยว เจาะตรงนี้ โอเค แล้วก็ตรงนี้ โอเค
Far away.
มันไม่ได้ลงตรงนี้ มันมาลงตรงนี้
Take me to your soul.
โอเคไหม โอเค
Hold your hand. Show me what the love is.
เจ็บ
Take me to your heart.
โอเค นะ
Take me to your heart.
โอเค
Take me to your soul. Give me your hand and hold me.
Show me what the love is to my heart.
ก็มาดูกัน สำหรับรถไฟเราจะใช้กี่ลำ 4 ครับ
For your heart.
ไม่งั้นมันจะไม่ไป โอเค ต้อง4ลำขึ้นไปนะครับ นี่ครับ มันแตกตัวเพราะมันไม่มีราวกัน โอเค ก็ทำกันง่ายๆนะครับ อยากเห็นมันวิ่งนะ เดี๋ยวผมจับให้ครับ ถ้ารถไฟไม่ใช้รางตรงนี้ก็ มันทำลำบากมาก สำหรับใน Let's Play ของผมก็ไปนั่งทำมา1ชั่วโมงยังไม่เสร็จได้แค่นิดเดียวเอง
You're my song.
เดี๋ยวผมต้องใช้ 5 ลำ
Give me back you.
3 4 5แถมให้ โอเค นี่ครับ นี่ครับ เห็นไหม มันเลี้ยวอัตโนมัติ อ้าว บายบาย มันค่อยๆแตกตัว
Take me to your heart, take me to your soul.
อ๋อ
Just I never know.
มันก็จะไปเรื่อยๆครับรถมันก็ค่อยๆแตก
Show me what the love is
ค่อยๆแตก
your heart.
ค่อยๆแตก ฟ้าผ่าดังปึ้ม
Your
ไม่ต้องสงสัยครับ ว่าเราจะกลับยังไง เดี๋ยวก็รู้เอง
Today, love is now or never.
มันอยู่ได้นานจริงๆ คือ ท่านผู้ชมครับ
Take me to your heart, take me to your soul.
เอาหมูกลับมาด้วย สอง
Take me to your hand and hold me.
ให้หมู
Show me what the love is.
เรานั่งอยู่3ลำ หมู 1 เรา
Take me to your heart.
2 โอเค ก็ทำกันง่ายๆนะครับแหม ก็เสียเวลากับวิธีทำมาตั้ง17นาทีแล้วอ่ะ ก็ระหว่างรอฝนนะ นี่มันไปได้ไกลจริงๆว่ะ ไปทำใน Let's Play แม่งไม่ได้เหี้ยอะไรเลย เฮ้ย ยังไม่หยุดอ่ะ เฮ้ย เป็นไปได้เฮ้ย โอ้ย มันจะหยุดประมาณไหน ดูดิ มันจะเจอพื้นที่แล้วไหม ใช่ ก็เลยอย่าเพิ่ง เรื่องมากอะไรกันนะแยะนะครับ เดี๋ยวจะไม่ได้ไป Let's Play กันพอดี ก็ไป Let's Play กันเลย Ready go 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 ถ้าใครอยากรู้นะมืดแล้ว เอ้ย โอเย กำลังดี กำลังดี บรรยากาศในการนอน ก็คอมเมนต์กันมันได้นะครับ
We all in here today.
ว่าจะให้ผมทำอะไร
Love is not at work. Bring me far away.
บอกเลยฮะ ผมจะมีความคิด ต้นแบบ อยู่มีอยู่ที่หนึ่งที่ผม
Take me to your heart. Take me to your soul.
แบบว่า แหลมมากๆ อนาคตเราจะทำ
Give your hand and help me.
อะไร ผมพาไปดู
Show me what the love is.
ตอนนี้
Be my guiding star.
เรามีรถไฟ
It's easy. Take me to your heart.
ใช้เวลาให้มันเป็นประโยชน์
Take me to your heart. Take me to your soul.
แค่สำหรับ
Give your hand and help me.
รถไฟนะครับ ทำไมแม่ครับมันไม่
Love is be my guiding star. It's easy. Take me to your heart.
There you go.
Take me to your heart.
ก็มันจะไม่ค่อยเร็วกันเลย
มันต้องอัดเน็ตก่อน
มันจะแหลกกระตุกกระตุกกันนิดนึงนะครับ อ้าว แป๊บนะ
แปลงเดินทุกอย่าง
ก็สำหรับ part นี้ ก็ลากันไปก่อนนะครับ เดี๋ยว ก่อนที่จะไป ผมบอกว่าผมมีพื้นที่ดีๆที่จะแนะนำว่าจะให้คุณแนะนำว่าอยากให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับแหมนี่ครับตรงนี้เลยแหมมันนูนสวยมาก เดี๋ยวผมจะต่อรางเดี๋ยวนี้ก็เดี๋ยว
Tie into
ว่างๆมาถางหญ้าแล้วปัก
but one left go.
ท็อปไว้ หลังไมค์ก็ สำหรับ
Looking at the crowd the screen,
เดี๋ยว ใจเย็น
looking my heart heartbeat. So
ก็สำหรับ
many people
part นี้นะครับ ก็ลากันไปก่อนนะครับ
all around the world.
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี
Take me where do I find
้ ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe
someone like you, girl?
ถ้า ดี จริงๆนะครับ
Take me to your heart, take me to your soul.
กดไลค์และ กด Subscribe กดแชร์กันด้วยนะครับ
Give me your hand for I'm old.
ก็แล้วเจอกัน ใหม่ part หน้าครับ ว้า
Show me what love is,
เจอกัน
Show me the wonder can be true.
เออเย
There's nothing and help me.
ก็ สำหรับใครที่
Show me what the love is, be my guiding star.
ชอบคลิปนี้หรือคลิปไหน ก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมลงคลิปต่อ
You see, say,
ไปนะครับ
take me to your heart.
ก็ผมเป็นคนที่นักแคสเกมที่ไม่ค่อยดังนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe และกดแชร์ให้เพื่อนๆคุณดูแนะนำผมด้วยนะครับ ผมเป็นมือใหม่นะครับ ก็ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับแม่